ผลการวิจัยบอกว่ามนุษย์เรานั้นมีความคิดเชิงลบเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่ามนุษย์นั้นมักจะคิดเชิงลบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ เรานั้นมักจะมองโลกในแง่ลบ นั่นเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะมาคุยในหัวข้อนี้กันครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการคิดเชิงลบเนาะ เพราะว่าการคิดเชิงลบหลายๆครั้งเลย เราก็อาจจะมองว่าการคิดเชิงลบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรคิดเลย การคิดเชิงลบมันเป็นอะไรที่แย่นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการคิดเชิงลบเนาะ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับ มนุษย์เรานั้นมักจะมีความคิดในเชิงลบซะส่วนใหญ่เลยนะครับ อันนี้มีผลวิจัยของโรเบิร์ตชวาบมาด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เลยผมแทบไม่ได้อัดพอดแคสต์นะครับของ Alljit เลย โดยส่วนตัวผมเองนั้นผมจะอยู่หลังบ้านมากกว่านะครับ คอยจัดการงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอชี้แจงว่าผมนั้นไม่ใช่จิตแพทย์ ไม่ใช่นักจิตวิทยาหรือไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าในวันนี้ผมได้เจอบทความหนึ่งซึ่งน่าสนใจ และทีมงานก็ได้ช่วยรวบรวมเนื้อหามาให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังก็เลยขอมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ในวันนี้ทีมงานก็ได้ รวบรวมเนื้อหาเข้ามานะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง การพูดกับตัวเองการคิดเชิงลบเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเนาะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอยากที่จะมาลองพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับ ลองมาแชร์เรื่องราวที่ผมได้อ่านมาคุยกับคุณผู้ฟังแล้วกันนะครับ และในพอดแคสต์นี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการคิดเชิงลบครับ คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าการคิดเชิงบวกนั้นมันเป็นผลดีกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายและก็สุขภาพใจเนาะ แต่ว่าการคิดเชิงลบนั้นหลายๆครั้งเลยหลายๆคนก็มักจะมองในสิ่งที่ มองไม่เห็นด้านดีของมันนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการคิดเชิงลบก็มีด้านดีของมันอยู่เช่นเดียวกันครับ แต่ทำไมล่ะมนุษย์เราถึงชอบคิดเชิงลบนะครับ มีผลงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ด้านภาษาประยุกต์ โรเบิร์ต ชวาบที่มหาวิทยาลัยเพนสเตท เขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์และการประมวลอารมณ์กับคำพูดนะครับ การศึกษาครั้งนี้นักวิจัยได้ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในชิคาโกและเม็กซิโกซิตี้นั้นได้ระบุอารมณ์ต่างๆของเขาที่คิดขึ้นเองได้เองตามธรรมชาติ จากนั้นเขาก็จะจัดหมวดหมู่อารมณ์เหล่านี้ให้เป็น 3 อารมณ์ด้วยกัน ก็คือการคิดเชิงลบ การคิดเชิงบวก แล้วก็อารมณ์ที่เป็นกลาง จากการศึกษาครั้งนี้นะครับพบว่าผู้คนส่วนใหญ่เลยที่มีอายุต่างกัน มีอาชีพที่แตกต่างกัน รวมไปถึงมีศาสนาวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ทุกคนนั้นล้วนรู้คำศัพท์ในการอธิบายความหมายของคำว่าอารมณ์เชิงลบ มากกว่าคำอธิบายในคำว่าอารมณ์เชิงบวก หรืออารมณ์ที่หมายถึงความเป็นกลาง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าสมมุติผมถามกับคุณผู้ฟังว่า ถ้าคุณผู้ฟังนั้นให้จินตนาการเป็นสีนะครับว่าสีอะไรคือสีที่บอกว่าเราคิดเชิงลบ คนส่วนใหญ่มักจะตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับหลายๆคนอาจจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าสีดำคือสีที่คิดเชิงลบ ทีนี้ เอาใหม่ครับ ถ้าผมถามคุณผู้ฟังไปว่า อารมณ์เชิงบวกล่ะ คุณผู้ฟังนึกเป็นสีอะไร หลายๆคนก็อาจจะยังนึกไม่ออกหรือว่านึกเป็นสีฟ้า นึกเป็นสีที่ตัวเองชื่นชอบนะครับบางคนก็นึกไปสีเขียว บางคนก็นึกไปสีขาว บางคนก็นึกไปสีม่วงส้มแดงอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะชอบอะไร แต่ถ้าพูดง่ายเข้าใจง่ายๆก็คือว่ามนุษย์เรานั้นมักจะเข้าใจความหมายของคำว่าอารมณ์เชิงลบได้ดีมากยิ่งกว่าอารมณ์เชิงบวกเลยครับ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ ในการทำการวิจัยครั้งนี้ ผู้คนกว่า 50% เลย มีอารมณ์ในเชิงลบ ผู้คน 30% มีอารมณ์ในเชิงบวกและ 20% มีอารมณ์ที่เป็นกลาง ถ้าสรุปอีกความหมายหนึ่งก็คือว่า ผู้คนครึ่งหนึ่งมีอารมณ์ที่เป็นลบนั่นเองนะครับ ก็คือว่าผู้คนส่วนใหญ่นั้นจะมีอารมณ์ที่เป็นลบนั่นเอง และอารมณ์ที่เป็นลบนะครับ มันไม่ได้เข้ามาแล้วก็หายไปเหมือนอารมณ์ที่เป็นบวกนะ จากการทดลองครั้งนี้นะครับ เขาได้อธิบายเพิ่มเติมมาว่า การที่มีอารมณ์เชิงลบ เรามักจะใช้เวลาที่อยู่กับอารมณ์เชิงลบมากยิ่งกว่าอารมณ์ที่เชิงบวก ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าอารมณ์เชิงบวกแล้วกัน สมมุติตอนนี้ทุกอย่างโอเคดีทุกอย่างเลยนะครับ การที่อารมณ์เชิงบวกเข้ามาแน่นอนครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้สบายใจจังเลย ตอนนี้โอเคจังเลย ดังนั้นไม่มีอะไรจะต้องห่วง ไม่มีอะไรจะต้องคิดถึงอีกต่อไป เหตุการณ์เหล่านี้มันมักจะผ่านไปเร็วเสมอ ก็ช่วงเวลาที่ดีๆเนาะ มันก็มักจะผ่านไปเร็วเสมอ แต่ในทางกลับกันครับ อารมณ์เชิงลบเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอารมณ์เชิงลบเข้ามากับตัวเรา เราจะมีแนวโน้มที่จะให้ความสนใจแล้วก็ทุ่มเวลาทั้งหมดของเราไปกับการครุ่นคิดอารมณ์เชิงลบเหล่านั้น หรือว่าเราจะใช้เวลากับอารมณ์เชิงลบเหล่านั้น มากกว่าอารมณ์เชิงบวกนั่นเองนะครับ จึงทำให้เรานั้นโฟกัสอารมณ์เชิงลบได้ดีกว่าอารมณ์เชิงบวก จึงทำให้หลายๆ ครั้งเลย เรามักจะนึกถึงบาดแผลมากกว่าความสวยงามเนาะ เพราะว่าเราใช้เวลาไปอยู่กับอารมณ์เชิงลบนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราฟังถึงตรงนี้เนาะ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าการคิดเชิงลบนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับ เมื่อมีอารมณ์เชิงลบเข้ามา เราต้องรีบกำจัดมันเลยหรือเปล่า และในบทความนี้ครับ มีงานวิจัยของ Tori Rodriguez เขาเป็นนักจิตวิทยานะครับ เป็นนักจิตบำบัดเนาะที่มีลายเส้นด้วยนะครับ เขาได้ตีพิมพ์ในบทความของ Scientific American ซึ่งเธอได้อธิบายว่า การที่มนุษย์นั้นพยายามที่จะต่อต้านหรือว่าเพิกเฉยต่อความเศร้าความโกรธ อารมณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจต่างๆ ผมขอเรียกอารมณ์เหล่านี้ว่าอารมณ์เชิงลบแล้วกันนะครับ อารมณ์เหล่านี้แน่นอนครับ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต และชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีได้ แต่เธอบอกว่าความรู้สึกแย่ๆนะครับ มีความสำคัญพอๆกับความรู้สึกที่ดีเลย จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฟลอริดาสเตทนะครับ เขาพบว่าผู้คนส่วนใหญ่พยายามที่จะต่อต้านความคิดเชิงลบ มักจะเจอกับความเครียดสะสม และเขาก็จะเครียดมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น เมื่อต้องเจอกับเหตุการณ์เดิมๆ ก็คือว่าคนที่พยายามที่จะ ต่อต้านความคิดเชิงลบเนาะ เมื่อมีอะไรที่เป็นเชิงลบเข้ามา ก็จะพยายามที่จะต่อต้าน พวกเขาจะเครียดมากยิ่งขึ้น และจะเครียดมากเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขานั้นยังอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆ หรือว่ายังเจอปัญหาเดิมๆในเชิงลบเหล่านั้นอยู่ ทีนี้เรามาดูเรื่องของข้อเสียของการไม่เปิดรับอารมณ์ในเชิงลบกันนะครับ ข้อแรกก็คือว่าอาจจะทำให้การตัดสินใจของเรานั้นผิดพลาดได้ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ยอมรับอารมณ์เชิงลบ เพราะจะทำให้เรานั้นปิดหูปิดตาที่จะคิดบวกเพียงอย่างเดียวครับ ข้อที่2ก็คือว่าการที่พยายามที่จะต่อต้านความคิดเชิงลบนั้น สามารถที่จะลดความรู้สึกพึงพอใจในตัวเองลงได้ ทีนี้เรามาดูข้อดีของการคิดเชิงลบกันนะครับ เมื่อมีอารมณ์เชิงลบเข้ามา แสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนครับ อารมณ์เชิงลบเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับสัญญาณเตือน ให้เรานั้นจะต้องให้ความสนใจและเรานั้นจะต้องเปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วการต่อต้านอารมณ์เชิงลบนั้น หรือว่าการต่อต้าน ความรู้สึกเชิงลบนั้น อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราก็ได้นะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เราเครียดสะสมมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ เพราะว่าเรานั้นไม่ได้ผ่านกระบวนการแก้ไขกระบวนการเรียนรู้อย่างถูกต้อง Tori Rodriguez นั้นยังกล่าวต่อว่าการยอมรับความคิดและอารมณ์เชิงลบนั้น สามารถที่จะนำให้เราเข้าสู่ความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาและช่วยให้เรานั้นเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีอารมณ์เชิงลบเข้ามา หรือว่ามีความคิดเชิงลบเข้ามาต่างๆเนาะ ให้เรานั้น อยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นยอมรับแล้วก็เรียนรู้แก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันครับ เธอยังบอกอีกว่าเวลาที่มีอารมณ์เชิงลบเข้ามานั้น อย่าเพิ่งพยายามที่จะไปต่อต้านมัน ให้เรานั้นรับรู้ช่วงอารมณ์ณตอนนั้นว่าเรารู้สึกอารมณ์ของเราอย่างไร ให้เราซื่อสัตย์กับตัวเองครับ ให้เรานั้นเขียนอารมณ์เหล่านั้นลงในสมุดบันทึกของเรา ความรู้สึกของเราเขียนลงไปในสมุดเลยครับ ยิ่งเราใช้สติมากเท่าไหร่ เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้น และเราอาจจะทราบต้นเหตุของมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าให้สรุปก็คือว่าเมื่อมีอารมณ์เชิงลบเข้ามาแล้ว เราอย่าพยายามที่จะหลีกหนีมัน อย่าพยายามที่จะไปต่อต้านมันครับ ให้เรานั้นเรียนรู้ และก็ยอมรับว่าอ๋อ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ทีนี้เราก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาเหล่านั้น ทีนี้เมื่อเรายอมรับได้แล้วนั้น เราก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็แก้ไขแล้วก็รับมือกับปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู 8 ข้อดีของการคิดลบกันดีกว่าว่าการคิดลบนั้นมันมีข้อดีอย่างไรบ้างครับ แต่ผมก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าการคิดเชิงลบเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นการคิดเชิงลบที่ไม่ได้หนักมากจนเกินไปเนาะจะเป็นการคิดเชิงลบในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ขอเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือว่าการคิดเชิงลบนั้นสามารถที่จะเป็นแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ หนึ่งในแรงจูงใจที่ใหญ่ที่สุดสำหรับมนุษย์เนาะหรือว่าเป็นแรงจูงใจที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือว่าการรู้สึกที่ไม่สบายใจกับความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ความคิดเชิงลบสามารถที่จะเป็นแรงกระตุ้นได้เป็นอย่างดีเลย ให้เรานั้นเห็นปัญหาแล้วก็หาวิธีที่จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เรานั้นไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้นะครับ ข้อที่2ครับการคิดเชิงลบนั้นทำให้เราเตรียมพร้อมปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ การคิดเชิงลบนั้นช่วยให้เราจินตนาการถึงสิ่งที่เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ และการจินตนาการสิ่งที่เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น ก็ช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะหาวิธีป้องกันมันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆได้ ในหนังสือ Shoot for the Moon ของนักจิตวิทยาริชาร์ด วิสแมนกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ หรือว่าเป็นหัวใจของความสำเร็จของโครงการ Space Program ของสหรัฐอเมริกาในปี 1960 เลยก็คือว่านักวิทยาศาสตร์จรวดในยุคนั้นนะครับ เขาจะใช้ความคิดเชิงลบเนาะเพื่อจินตนาการภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นครับ พวกเขาก็จะออกแบบระบบการป้องกันต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้ในภาษาธุรกิจเราก็จะเรียกว่า worst case เนาะ เราก็จะนึกถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับ แล้วก็หาวิธีที่จะป้องกันว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดล่ะ อย่างเช่นเหตุการณ์สมมุตินะครับ เราไปทำงานเนาะ เดือนหน้าเราจะตกงาน เราจะทำอย่างไรต่อ อันนี้เป็นสถานการณ์ worst case นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆล่ะ เราจะรับมือกับเราได้อย่างไร อันนี้เป็นการคิดเชิงลบนะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นหาทางออกได้ตั้งแต่มันยังไม่เกิดขึ้นเนาะ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าดี แต่ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นอย่างน้อย เราก็ได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ข้อต่อมาข้อที่3ครับ การคิดเชิงลบทำให้เรานั้นสามารถที่จะตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้น การศึกษาพบว่าความสงสัยหรือว่าการคิดเชิงลบนั้นจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเข้าไปสู่การตัดสินใจที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทำไมนะหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าการที่เราคุ้นคิดนะครับ หรือว่าการคิดช้าลงเนาะ มันจะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้น มันเป็นกลไกทางธรรมชาติครับ เมื่อเราคิดเชิงลบปุ๊บ เราก็จะพยายามที่จะไปหาข้อสันนิษฐานต่างๆ เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ให้มากยิ่งขึ้น การตัดสินใจตามหลักฐาน ก็จะทำให้การตัดสินใจของเรานั้นเป็นไปตามหลักฐานและก็ข้อมูลที่เราได้คิดเอาไว้ ต่างจากคนที่มองโลกในแง่บวกมากจนเกินไปนะครับ คนที่มองโลกในแง่บวกมากจนเกินไป คนเหล่านี้ก็อาจจะมีความเอ็นเอียงเข้าข้างตัวเองนิดหนึ่ง เพราะคิดว่า เอ๊ะมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะทำให้เขานั้นอาจจะละเลยหรือว่าอาจจะมองไม่เห็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เป็นไปได้ครับ มีกรณีศึกษากรณีหนึ่งครับ ก็คือว่าแชมป์โป๊กเกอร์เนาะเขาจะอธิบายการทำงานของเขา เขาจะอธิบายกระบวนการคิดของเขาว่าการคิดเชิงลบของเขานั้นถือว่าเป็นหนึ่งใน keyword ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ครับ เนื่องจากว่าในการตัดสินใจนั้นเขาจะต้องคิดเชิงลบเอาไว้ก่อน แล้วก็มองภาพเป็นภาพกว้างๆนะครับ และเขาก็จะมีแผน 1 แผน 2 แผน 3 แผน 4 อะไรก็ว่ากันไป เพื่อความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้น อันนี้ก็คือว่าความคิดเชิงลบทำให้เขานั้นมีแผน 1 แผน 2 แผน 3 แผน 4 อะไรแบบนี้ มากกว่าที่จะมีแผนเดียวแล้วก็คาดหวังว่าเราอาจจะชนะจากแผนเดียว การคิดเชิงลบก็เลยทำให้เขาต้องมีหลายแผนเพื่อที่จะหาทางหนีทีไล่นะครับ ข้อต่อมาข้อที่ 4 ครับ การมองในแง่ลบทำให้เรานั้นซื่อสัตย์ต่อตัวเอง หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือว่าการคิดเชิงลบนั้นเราจะไม่คิดเข้าข้างตัวเองครับ เราจะไม่มองโลกสวยมากจนเกินไป เพราะว่าการคิดเชิงบวกมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่เปิดใจยอมรับกับคำวิจารณ์ครับ เคยเป็นไหมครับ เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่ง เวลาที่เขาทำร้ายจิตใจของเรา เราก็เลือกที่จะมองข้ามข้อเสียเหล่านั้นไป สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ดีต่อตัวเราเองเลยครับ คุณกำลังมองเขาในแบบที่คุณอยากมอง คุณกำลังมองเขาในแบบที่ใจคุณคิด ไม่ได้มองบนโลกของความเป็นจริงเลย ในบล็อกเกอร์ของ PT กายวิน ผู้เขียน How to Fix a Broken Heart เขามีเคล็ดลับนะครับ มีมุมมองการคิดเชิงลบที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังทำให้ตัวเองมีความสุข โดยการทำให้ตัวเองนั้นลืมอดีตคนรัก หรือว่าลืมแฟนเก่านั่นเองนะครับ เขาแนะนำว่าให้เรานั้น เขียนคุณสมบัติของแฟนเก่าออกมาเลยนะครับ แล้วก็เก็บมันไว้ในโทรศัพท์ของเรา ในวันที่เราหัวใจแตกสลาย เราก็จะอ่านสิ่งเหล่านั้นนะครับ สมมุติเขาทำไม่ดีกับเรา เขาบูลลี่เรา หรือว่าเขาทำร้ายจิตใจของเรา ทำร้ายทางด้านกายของเราเนาะ เราก็จะได้เห็นภาพความเป็นจริง ไม่ใช่มองในแบบที่เราอยากมองเท่านั้น ในวันที่เลิกลากันหลายๆ ครั้งเลย แล้วก็อาจจะมองในมุมมองที่เขาน่ารักสดใสนะครับ ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำร้ายจิตใจของเรา หรือว่าทำร้ายร่างกายของเราก็ได้ เราอาจจะลืมสิ่งเหล่านั้นไปทั้งหมด เพราะว่าเราไม่ได้อยากมองเขาแบบนั้น เราอยากมองเขาในแบบที่เราอยากมอง ไม่ได้มองเขาแบบบนโลกของความเป็นจริงนั่นเองนะครับ เขาก็เลยแนะนำมาว่าให้เรานั้นเขียนคุณสมบัติเชิงลบของบุคคลนั้นๆออกมาด้วยนะครับ แล้วเรานั้นก็ต้องอ่านสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เราเข้าใจ และเราก็ต้องซื่อสัตย์กับอารมณ์ของเรา ซื่อสัตย์กับความเป็นจริงว่าความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ มันไม่ได้เป็นในแบบที่เราคิดเสมอไปนะครับ ข้อต่อมาข้อที่ 5 ครับ การคิดเชิงลบนั้นสามารถที่จะช่วยชีวิตคนได้ คนที่มองโลกในแง่ร้ายเนาะมักจะเป็นคนที่ไม่ประมาทนะครับเขาพยายามที่จะเตรียมตัวซักซ้อมแล้วก็วางแผนการต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะและการคิดเชิงลบสามารถช่วยคนได้อย่างไรผมมีกรณีตัวอย่างมา2กรณีครับกรณีแรกก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจอดรถทิ้งไว้โดยไม่ดับเครื่องโดยเธอนั้นจะไปซื้อของที่ 7-Eleven ในขณะที่ลูกๆของเธอนั้นยังอยู่บนรถอยู่เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเรามองในแง่บวกอันนี้ขอมองในแง่บวกที่แบบบวกจนเกินไปเราก็ อาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ลบเราก็อาจจะคิดว่าเด็กคนนี้นะครับหรือว่าเด็กเหล่านี้อาจจะไปกดคันเร่งได้หรือเปล่าเพราะว่าแม่สตาร์ทรถเอาไว้ใช่ไหมครับหรือเด็กอาจจะไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรถหรือเปล่านะครับโดยสมัยนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะเด็กเหล่านี้อาจจะเผลอไปเล่นเหมือนในเกมก็ได้นะครับอาจจะคิดว่านี่เป็นเกมก็ได้แล้วก็เผลอไปกดคันเร่งอาจจะไปเปลี่ยนเกียร์หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามองโลกในแง่ลบแล้วเราเป็นผู้หญิงคนนั้นนะครับเราอาจจะมีการวางแผนการคิดให้รอบคอบมากกว่านี้มากกว่าทิ้งเด็กเอาไว้ในรถเพียงลำพังอันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างที่2ครับมีผู้ชายคนหนึ่งต้องการที่จะไปซื้อของที่หน้าปากซอยและเขานั้นคิดว่าไปแป๊บเดียวเองประตูอาจจะไม่ต้องปิดก็ได้หรือว่าไม่ต้องล็อกก็ได้เพราะว่าเพื่อนบ้านก็เป็นคนที่ดูแล้วท่าทางที่จะเป็นคนดีกันทั้งนั้นเลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความคิดเชิงลบนิดหนึ่งนะครับเราก็อาจจะตระหนักเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกบ้านหรือว่าเรานั้นเปิดบ้านทิ้งไว้นะครับมันอาจจะมีคนขโมยหรือว่าโจรขโมยเข้ามาก็เป็นได้ครับอันนี้ก็การคิดเชิงลบทำให้เราสามารถที่จะตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับและเราก็อาจจะใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทข้อต่อมาข้อที่6ครับการคิดเชิงลบนั้นสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการโดนหลอกได้ปัจจุบันนี้นะครับมีสแกมเมอร์เนาะหรือว่านักต้มตุ๋นเกลื่อนเมืองเลยโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับพวกคนเหล่านี้ ก็อาจจะมีจิตวิทยาในการพูดนะครับทำให้เรานั้นหลงเชื่อทำให้หลายๆคนหลงเชื่อเนาะหลายๆคนเอารูปดาราเกาหลีมานะครับระดับพระเอกนางเอกเลยเอามาแอบอ้างเพื่อที่จะมาหลอกในแอปหาคู่เนาะเรามักจะเจอข่าวบ่อยเลยนะครับเอารูปคนนั้นมารูปคนนี้มาถ้าเกิดว่าเรามีความคิดในเชิงลบเนาะเราก็อาจจะตระหนักนิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้จะมาหลอกเราหรือเปล่านะครับ หรือคนในรูปนั้นเป็นคนจริงๆหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราอยากทำความรู้จักจริงๆเราอาจจะ ไป search ชื่อของเขาดูก่อนไหมว่าชื่อที่บัญชีที่เขาให้มานั้นมีติดแบ็คลิสต์อะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเรามีความคิดเชิงลบเนาะเราก็จะมีความตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับข้อต่อมาข้อที่7ครับการคิดเชิงลบเพื่อกำจัดความกังวลจูเลียนโนเลมผู้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์การคิดเชิงลบเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic ในปี 2014 ว่าเราสามารถที่จะใช้การคิดเชิงลบเพื่อเป็นกลยุทธ์ในการจัดการความกังวลไปได้นะครับโดยที่เรานั้นไม่ให้ความกังวลนั้นส่งผลลบต่อชีวิตของเราหากเรานั้นใช้ความคิดเชิงลบในการวางแผนกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเราอาจจะจัดการปัญหาเหล่านั้นไปได้ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเรานั้นจะต้องไปพูดในที่สาธารณะเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเรานั้นใช้ความคิดเชิงลบ ในแบบที่กังวลไปก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นล่วงหน้าหรือเปล่าอย่างเช่นเราอาจจะสะดุดสายไฟล้มหรือเปล่าหรือเราอาจจะทำแก้วน้ำหกหรือเปล่าหรือความคิดที่คลาสสิกที่สุดเนาะก็คือว่าผู้ชมนะครับผู้ที่มาฟังเรานั้นถามคำถามเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าเราตอบไม่ได้เนี่ยเราจะทำอย่างไรต่ออันนี้คือมุมมองความคิดที่มองในเชิงลบเอาไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยๆที่จะหาวิธีรับมือไปกับมันถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ความคิดเชิงลบเหล่านี้เป็นความกังวลใจไปเนาะเราก็จะมีความกังวลใจไปว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เราจะต้องออกไปเล่าแล้วเรายังกลัวอยู่เลยนะครับอันนี้ก็คือว่าการที่เรานั้นไม่แก้ไขจากความคิดเชิงลบถ้าเกิดว่าเราแก้ไขปุ๊บเราก็อาจจะได้มุมมองต่างๆที่แตกต่างไปมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเราจะไปสะดุดล้มบนเวทีอะไรประมาณนี้เราก็ควรที่จะก้าวอย่างมั่นใจแล้วก็ก้าวขาอย่างระวังทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าคนที่มาฟังเรานั้นตั้งคำถามหรือว่าถามเราเข้ามา แล้วเราจะตอบได้ไหมเนี่ยเราก็ต้องดูหัวข้อที่เราคุยก่อนว่าวันนี้เราจะคุยถึงหัวข้ออะไรสมมุติถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องของการคิดในเชิงลบเนาะพูดในหัวข้อที่ผมพูดพอดแคสต์ในวันนี้นะครับก็คือว่าการพูดในเชิงลบแน่นอนคำถามของคนที่มาเข้าชมนะครับคำถามของคุณผู้ฟังนั้นจะต้องถามเกี่ยวกับเรื่องของการคิดในเชิงลบว่าการคิดในเชิงลบมันแย่ซะทีเดียวหรือเปล่าหรือว่าเรานั้นจะพยายามที่จะเรียนรู้วิธีการรับมือกับความคิดเชิงลบอย่างไรเราจะอยู่กับความคิดเชิงลบอย่างไรให้เรามีความสุข คำถามแน่นอนครับมันก็ต้องออกมาในลักษณะนี้นะครับก็คือจะออกมาในกลุ่มหัวข้อที่เราพูดนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการเตรียมตัววางแผนเนาะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ทำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและมันก็ไม่ส่งผลแย่ในชีวิตของเราด้วยนะครับอันนี้ก็คือว่าการคิดเชิงลบเพื่อกำจัดความกังวลนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกมาว่าการคิดเชิงลบนั้นสามารถที่จะช่วยให้คุณมีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นการคิดเชิงลบนั้นทำให้มนุษย์มีความคาดหวังน้อยลงประมาณว่ารู้ข้อจำกัดของตัวเองยอมรับความจริงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเมื่อเราลดทุกอย่างน้อยลงไปมีความหวังน้อยลงไปเราก็อาจจะเห็นบางอย่างที่มากยิ่งขึ้นนักวิทยาศาสตร์พบว่าผู้ที่คิดเชิงลบมักจะอายุยืนยาวมากกว่าอันนี้ผมก็ต้องขอย้ำนะครับว่าการคิดเชิงลบในระดับที่พอดีนะครับไม่ใช่คิดลบมากจนเกินไปเนาะไม่ใช่แบบเป็นการคิดลบที่ลึกมากจนเกินไปแต่จะเป็นการคิดลบอย่างเช่นผมจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดสมมติผมมีเด็กเล็กไปด้วยนะครับผมก็ต้องหาคาร์ซีทมาด้วยเพื่อความปลอดภัยซึ่งในความเป็นจริงแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่า จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมแต่ผมคิดในเชิงลบว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุล่ะจะทำอย่างไรมันจะมีวิธีไหนที่ทำให้เรานั้นรู้สึกปลอดภัยที่สุดเราก็จะพยายามที่จะหาวิธีที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมาพูดคุยในวันนี้นะครับแน่นอนครับการคิดเชิงลบหรือว่าการคิดเชิงบวกนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างจากกันไปแต่ว่าหลายๆครั้งเลยเนาะเราอาจจะเห็นวิดีโอใน YouTube นะครับเกี่ยวกับการคิดในเชิงบวกพยายามที่จะลืมความคิดลบหรือพยายามที่จะอย่าไปยุ่งกับคนคิดลบซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะคิดบวกหรือว่าคิดลบมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันที่แตกต่างกันออกไปขอแค่มันอยู่ในระดับที่พอดีก็เพียงพอแล้วครับถ้าเกิดว่าเราคิดบวกแต่ว่าเราคิดบวกมากจนเกินไปเนาะหรือถ้าเกิดคิดบวกมากจนเกินไปเราก็อาจจะเรียกว่าโลกสวยนะครับซึ่งโลกสวยก็ไม่ดีเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นคิดลบแล้วก็ลบมากจนเกินไปอย่างเช่นผมต้องการที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับและผมคิดลบมากจนเกินไปผมกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นผมก็เลยไม่ไปซะเลยอันนี้ก็อาจจะไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตก็เป็นไปได้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมาพูดคุยในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับวิดีโอหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android